มีบ่
มี
เออ
กระเทยหน้าหวานแต่ใจโหด
<laughs>
เอาโทรศัพท์ถือไปนำแต่หัวใจทิ่มไว้ให้ต้นหลิวเด้อ
ได้ได้เจ๊ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาแวะเลาะตลาดกับเจ๊
เปิดเพลงนะ
ว่ายังนะ ลำไยให้เนี่ย
น่าเห็นสาว
<laughs> แม่ค้ายังคือเล่นโทรศัพท์แท้
อ้าว มีคนซื้อก็เล่นโทรศัพท์แล้ววะ
<laughs> ใช้แม่มาอยู่มื้อนี้ อยู่ไส ไผ
นึกว่า10,000
เออที่เรารับตานะ คนรับตานะ เออ
คือกัน สิซื้อหนังเมื่อเคี่ยวกันไก่
มันเท่าไหร่นะเจ๊
มันละ15 สองอัน25ตัวได้ดีว่าตัวโกนกับตัวหอม
ทำกันลองเบิ่ง
บ่ไก่
ตัวใดสิแซ่บ
มาคนละเจ้าบ่แม่
เออคนละเจ้า
เออ หนังเค็มก็คือหนังควายแม่นบ่
อันนี้ขายได้ไหม
อันนี้ตอนละ10
ตอนละ10,000พู
ตอนละ10
ตอนละ10,000ไก่
ปลาหยังเจ๊
ปลา
ปลาหยัง
เฮ็ดเองเด้ ปลา ปลาเพาะ
ปลา
ปลาสวายบ่
ปลาบึกบ่
บ่ ปลาเพาะบ้านเฮา
สองตอน 15 ก็บ่ได้บ่ เอาสองตอน ยัง แม่นบ่ เอาแล้วลำไยนะ บ่
เอาแล้วเราขายเถื่อเนาะ
ไปบ่ ไปหาสาวต้นหลิวบ่
ไปไป ตื่มแล้ว นี่ ตื่มแล้ว
นึกว่า 3 มัด 5
ถั่วงามเนาะ เอาคือกัน
เอามา
อ่ะ เอาสองกำกัน
ใส่ถุงต่างหาก
คนละบ้าน คนละเฮือน
บ้านเดียวกัน
มันไม่ไหลวะน่ะ โอ้ย ตาย่านเลย ไปเจ๊ไปซื้อปลาก่อน ເອົ້າເຈ້ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງມວຍບໍ່ມື້ນີ້
ฮะสบายดี
ບໍ່ໄດ້ເบิ่งมวยบ่
บ่ได้เบิ่งมวย
เอาเด้อค่ะ
เอาหยังมื้อนี้
มื้อนี้
30 บาท
มาเวียกให้ไอ้บอยมื้อนี้ ก็เลยมาแหว่
โดย โดยขอบใจเด้อ
ขายดีบ่
เรื่อยๆ
โดยโดย
<laughs> โดย นะ
ปลาดุกมีไหม
นี่เอาจากโล
ปลาดุกโลหนึ่ง
เอาแต่ปลาดุกบ่
โดย
ปลาทูบ่ซื้อแต่แม่บ่ ปลานิ่มเลย ไปบ้านมาให้น้องก็ปลานิ่มนะ
มันคลองลายแหมมื้อหน้าก่อน
เออเออเออ
ว่างกันด้วยแม่ ปิ้งปลา ปิ้งยังแม่นี่นะฮะห่อนี่
มุกกระมองเนี่ยนะ
กินปิ้งปลาเนาะ
ปิ้งปลานี่นะ ไปเจ้ามาเลยเจ้า
เจ้าสิได้ใส่กระสอบแท้
เอามึงก็เอาสิ
ๆพ่อเราก็ ยันเจ้าถืออัน ยันเจ้าถือลาย
2 โล 4เอาบ่เลย
2 โล 4ว่าเท่าไหร่นะ46,000
มัน
อ่า ไปซื้อมามันคือลายเพกะ
มาแหวะซื้อได้พี่น้องเนี่ยบ่ได้ตั้งใจมา
ขนาดเรามาแบก มันมาอีหลีจังสิซ้ำ
มาอีหลีจักสิจำได้ โอ้เจ๊ต้นเลี้ยวหามา
สบายดีเลย เป็นยังไงหายหน้าหายตาไปโดนเลย
ปลาดุกก็มีแล้วเพียงซื้อซอย
เป็นจังได้ สบายดีบ่ ไปจำยังมานี่ไฟบ่
สิว
อ๋อ
สิว
แตกกระแตน
ฮอด
เอายังซอยมาเนี่ย เป็นจังได
ขายได้เลยนี่
70
70อันนี้เด้
35
โลหนึ่ง35
โดย
10เอาตัวนี้ครึ่งโล
ยังเป็นหนึ่งเสมอ
โอ้ยค่ะอารมณ์ดีเลย
วันตันฟ้าละมาคิดฮอดแต่อาย เมื่อวานนี้เขาเบิ่งมวยช่วยมาเจอโอ้กำลังมันป้า
ทั้งบังทั้งจบว่ะ
สอบว่ามันซับปังปัง
<laughs>
เราไปเจอภาพ
อันนี้โลหนึ่ง
มากมากได้
มวยนะบ่
แมน
เออ
เบิ่งตอนนั้นตีกับหนอ
ฮากะสิฮู้บ่ได้นี่ฮากะสิฮู้ได้นี่ว่า ซาต้นลิ้วเพิ่นอัน
เออ หมักคองแคง
มาก็
จะเรียกหมักคองแคง
<laughs> ตอนนี้หมากองแข็งเลยพี่น้อง
โดย
นึกว่าสินิ่มๆบ่เจ้าบ่ธรรมดาเด้อเจ้า
เว้ยได้บ่เว้ยอันนี้42,000
โลหนึ่งนะมันกลายโลบ่
โดย
เป็นเท่าไหร่บาทนี่
เว้ย35 12
บ่พ่อเนาะจ่ายเงินแล้วนะ
จกใหม่
7,000เด้อ
ใส่แบ่งแสนพี่น้อง
แสนทั้งห้าโอ้พี่น้องหายากขนาดเด้อแสนทั้งห้า
<laughs> แม่นนะ
ใบใหญ่สุดแม่นบ่
แม่น
ทางเฮาใบแสน
ใบแสนใบใหญ่สุด
อันทางประเทศพี่น้องกับใบพันบาท
ทั้งไทยนะ ใบพัน
ทางเฮาน่ะใบแสนใหญ่สุด
อยู่ต่างประเทศน่ะดอลลาร์เนาะร้อยเนาะ ร้อย
พัน
พันแม่นบ่
พันดอลลาร์มี
แบ่งพันนะบ่ มีบ่เออ
กระเทยหน้าหวานแต่ใจโหดสู้ค่ะ
<laughs>
โอ้ยมากำลังซับศพ ว่าตื่นยังนี้ ตื่นตั้งรักมาถือ เอาโทรศัพท์ถือไปนำแต่หัวใจทิมมาให้ต้นหลิวเด้อ
ได้เจ๊
อะไรทุ่งที่หน่อยใช่ป่ะ
พิมพ์ไว้เก็บรักษาไว้ดีเด้อ
จ้า
ส่งน้ำแข็งพี่น้อง
ไม่ได้เลยบอกเราไปแน่
ใช่แน่แล้ว เออใช่แล้ว
ดีขึ้นหลายแล้ว
โดยฝากความพี่น้องเด้อหายไวเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
โดย อายังแม่
เมื่อเอาเจ๊ป่ะเนี่ย
โดย
เมื่อบ่ป่ะเนี่ย
เอาเจขนาดบอก
เมื่อเจ๊ต้นเร็ว มื้อหน้าเด้อแม่สิมามื้อหน้าสิมาซอย
ซื้อหอม มาโลดมื้อนี้
มื้อหน้าก่อนมื้อนี้มันมาลำบากแม่ มันมาซื้อของหลายแหละ
ซื้อหลายโพดแล้ว
โดย
เอารถใหญ่มาเด้อ
โอ้ยรถใหญ่บ่มีแม่กำเท่าไหร่เจ๊
มาละพันอันนี้สองหมัด3,000
อ๋อ
สามสี่ห้า 5,000
ไปเขาก็ดีได้
โลเดียว อันนี้เด้ 5,000เนาะ
เมื่อ
อันนั้นดู 10,000 บอก
<laughs>
เขาขายผู้อื่นรสชาติได้นะเฮ้ย
มีน้องไหม
แม่งขนาดเป็นแม่งก็ยัง
เงาะคืองามคือแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
อ้าวกระเบิ่งอะไรที่ละแม่
<laughs>
คนงามเนาะ ซ้ำใน20,000เอาไปเลยให้ดูมาเกาะ จะขายเด้อเอาเด้อข้ามมา แก้วเอ้ย
โลแล้วนี่
ประมาณนั้น 20,000คือการแถมให้ได้
40,000พอดีเจ๊
แม่
อันนี้31บ่
30
เอา31บ่แม่น
ก็ขายไม่น้อย
<laughs>
ได้เอ๊ะก็ตื่มตัวไปตัวบโลกอะไรเนาะ
ว้าของหลายแท้เจ๊บัดนี้
นั่นแหละคันได้มานะ
เฮ็ดทั้งเรื่องนี้ได้อาศัยทั้งหนาทั้งกลาง
ตลาดบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ตั้งใจมานี่นะ
มาธุระอันนี้
มาแต่เวียกแล้วมาแหว่
มาแหว่เนาะ
โน่ย
กันตั้งใจจะคือจำได้
<laughs>
ตั้งใจซื้อ
ยาตำบากอ่ะ ไปหาอยู่ตั้งนี่
ครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอ้ยเป็นยังอะน่ะเป็นยัง
ครับ
น่ะ
เพื่อให้โอ้คนร้ายได้ไก่เอ้ย
ผมมาคนหลายอีกโอ้ยแม่นนะ
ท่านได้ไก่
นี่แหละ
มาโคกที่หนาวมั้ง
แหวกินข้าวพี่น้องเอ้ยมาแต่ตลาด
เราจะคลิปก็เป็น
คิดตลาดนี่
ที่ตลาด
อืม
ยังบ่พอบ่
ยัง
ใบพันกีบพี่น้องพันกีบสิประมาณ4 บาท
แม่นบ่
เนาะ4 บาท 5 บาท
4-5 บาทบ้านเนี่ย
บ่เงินขึ้นแล้วต้อง 4 บาท
เออ 4 บาทเนาะ
อันนี้2,000 กีบมัน8 บาท 8 บาทเงินไทย
มีใบ 2,000พี่น้อง
เงินน่ะคือหลายพี่น้องแต่มูลค่ามันบ่หลาย
เออ
1,000 กีบเพราะว่า เป็นตาสิหลายพัน 2,000เพราะว่า
แต่ค่าของที่เราซื้อน่ะส่ำกันเบิดพี่น้อง แต่เงินลาวเราสิจำนวนตัวเลขมันสิหลายเนาะแต่มูลค่ามันก็เท่ากันทุกมูลค่าของ
แม่น
คือเราซื้อของ100 บาทก็ เงินลาวเราก็เป็น30,000นี่ก็
นี่5,000 กีบ20 บาท อันนี้ก็10,000 กีบก็40 บาท
เออ ที่เพิ่นกีบเป็น10,000เลยพี่น้อง
บ่ถอดหมวกก็กินข้าวนะ กินแล้วแหละ
กินแล้วบ่
บ่ต้องถอดหมวก
<laughs> สอดแล้วครับ อยู่แคมทางดำทางใหญ่พี่น้อง
ดักเป็นวุ่นๆอยู่
เออ ได้เลย
แซ่บนำกันนะพี่น้อง
ได้พี่น้องได้กับข้าวมาเรียบร้อยแล้ว
ป๊าด เอาสองจาน ข้างในเฮากินนะเมิดพี่น้องสองจาน
เบิดบ่
เบิด เพราะว่าข้าวเช้าบ่ได้กิน ก่อนสิเบิด
เออ อ่ะลุยลุยพี่น้องนะได้โอกาสลุยนะ เก็บภาพไว้ส่ำนี้ได้พี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โดยสบายดี